หลายคนเคยเป็นกันไหมครับ ที่เวลาตื่นมาแล้วปวดส้นเท้ามาก จนไม่อยากลุกมาเหยียบพื้นเลย สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับ และในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะแนะนำวิธีจัดการเรื่องนี้กันนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นเรามารู้จักสาเหตุของปัญหากันก่อนนะครับ อาการปวดส้นเท้าตอนเช้าหลังตื่นนอนนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดมาจากภาวะรองช้ำนะครับ และภาวะรองช้ำก็คือภาวะที่เอ็นใต้ฝ่าเท้าอักเสบครับ และสาเหตุที่เราปวดส้นเท้าตอนเช้าหลังตื่นนอน ก็เพราะว่าผังผืดใต้ฝ่าเท้าของเราหดตัวในเวลานอนครับ ซึ่งก็จะทำให้เรามีอาการปวดส้นเท้าตอนเช้าหลังตื่นนอนได้ครับ แล้วถ้าจะให้เห็นภาพได้ง่าย เรามาลองดูภาพนี้กันนะครับ ภาพนี้จะจำลองเท้าของเราในเวลานอนนะครับ ลองดูนะครับ เวลานอนเท้าของเราจะตกแบบในภาพครับ และในเวลาเท้าที่เราตกเนี่ยครับ จะทำให้ผังผืดที่ใต้ฝ่าเท้าของเราหดตัวในเวลานอนครับ และเมื่อเราตื่นในตอนเช้านะครับ ในก้าวแรก ๆ ที่เราเดินจะเกิดการกระชากครับ จะทำให้เรามีอาการปวดส้นเท้าตอนเช้าหลังตื่นนอนครับ บางรายถึงขั้นปวดเหมือนไฟฟ้าช็อตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างตอนที่เรานอนนะครับ เราควรมีอุปกรณ์ช่วยพยุงเท้าไม่ให้ตกในเวลานอนครับ และอุปกรณ์ที่ช่วยพยุงเท้าของเราไม่ให้ตกในเวลานอน ก็ชื่อ Night Splint ครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะช่วยพยุงเท้าไม่ให้ตกในเวลานอน และจะเสมือนทำกายภาพไปในตัวเลยนะครับ และนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ ควรทำกายภาพด้วยท่ายืดกล้ามเนื้อด้านหลังของปลายขาด้วยครับ เพราะท่านี้เหมาะกับคนที่เป็นรองช้ำมากเลยครับ และจะทำให้ช่วยบรรเทาอาการปวดส้นเท้าในตอนเช้าหลังตื่นนอนด้วยครับ แนะนำให้ทำท่านี้เช้าเย็นครั้งละ สามสิบ วินาทีนะครับ ทริคเพิ่มเติมนะครับ เราควรหมั่นลดแรงกระแทกทั้งในและนอกบ้าน เพื่อลดอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมด้วยครับ ถ้าเป็นตัวอุปกรณ์ที่ใส่ในบ้าน แนะนำเป็นรองเท้ารองช้ำนะครับ ส่วนนอกบ้านนั้นสามารถใส่นุ่มส้นเท้าร่วมกับรองเท้าได้เลยครับ สำหรับคนที่มีภาวะปวดส้นเท้าตอนเช้าหลังตื่นนอน ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการสั่งซื้ออุปกรณ์เพื่อรักษาอาการรองช้ำ เช่น Night Splint นุ่มส้นเท้า หรือรองเท้ารองช้ำนั้น สามารถสั่งทางไลน์ได้เลยนะครับ โดยการสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยครับ หรือท่านใดนั้นสะดวกสั่งซื้อผ่านทาง ลาซาด้า หรือ ช้อปปี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ด้านล่างให้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ